ต่อกันแมวเมียตอนที่6จะพูดนะครับผม ที่ต่อบลูทูธ จะดังหน่อยครับ เดี๋ยวผมเริ่มเชื่อมต่อจาก YouTube แป๊บนึงนะครับ ตอน แมวตอนที่6นะเจ้าแมวแมว ฮ่าฮ่าฮ่าแมวเย้ เอ๊ะเจ้าแมวไปไหนอ่ะ มันอยู่ไหนแล้วนะ เนี่ยหางอะไรอ่ะ เอ๊ะ แมว อ๋อเจ้าแมวมันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง เอาออกมาดีนะ เอ้ยเอาลงใส่ในอ่างเลยนี่ แมวเฮ้ยน่าตลกจังนี่ลงมาเลยนะแล้วก็ลงมาท่อ ไปแท่งเลย แท่งนี้ก็จะใส่ปลาได้ใช่เฮ้ยใส่ นี่ต้องเหล็ก นี่ไง แมวสามารถกลายคนได้หรือเปล่าเนี่ยโยนลงไปเลย เมียวโอ้ตัวสุกชัด มาดิ พูดได้ด้วย เฮ้ยสวัสดีซิเฮ้ยสวัสดีเจ้าเป็ดฉันจะฆ่ามันเฮ้ย เข้าไปไง เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป นี่อะไรอยู่นะครับเข้าไป เอ้ยเอ้ยเพื่อนด้วย ไอ้นอนดีกว่า เอ้ยเสียงอะไรวะ เอ้ย อุ้ยเสียงไอ้เซซี่มันนอนอุ้ยละเมอละเมอเอาหุบปากไปซะเย่ คำนี้มีคำหยาบคายนะครับ เฮ้ยอะไร โอ้เสียงหนักเฮ้ยเสียงหนักกว่าเดิมเสียงหนักกว่าเดิมเสียงหนักกว่าเดิม เอ๊ะ เฮ้ยนี่ไงหูฟัง เนี่ย โอ้ย จะตายแล้ว เอ้าลอกออกแล้วไงปาดคอ เอาออกมาก่อน ไอ้เกดอะไร ยังมันไม่ตาม มานี่เลยเซซี่ เอ้ยยังได้เพียงลงน้ำไปแล้ว โอกาสรุ่นใหม่ ของฉันซื้อมาดีใจด้วย เอ้ยมันไปไหนแล้วไป ไป ไป เนี่ยเป็นอะไรไหมเอ๊ะ เนี่ยโทรศัพท์ใหม่ของฉันใช่ เย้ ง่วง เฮ้ยง่วงตอนนี้กำลังทำงานอยู่ด้วยโอ้ฉันรู้แล้วต้องกินอะไรก่อนทำงานนี่ไงกาแฟ กาแฟใช่ไหม กาแฟ ผมขออีกแก้วครับโอ้ย เราเหรอซิ เอาไปเลย ขออีกแก้วหน่อยโอ้ย อันนี้ซิ เอ้ย เอ๊ะเป็นอะไร เฮ้ยซิ หน่อยนั่นนี่แหละ วันเราก่อนนอนกาแฟ เฮ้ยอยากกินปลาทอดปลาทอดน่าสนใจจัง เฮ้ย อุ้ยไฟดับ เฮ้ยทำไมไฟดับได้ล่ะ เฮ้ยมองไม่เห็นซะด้วย เฮ้ยขอโทษนะเฮ้ยขอโทษครับ เอ้ยซิ เอ้ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  ไปถึงเปิดไฟแล้วอันยังจะไม่ปลอดภัย ถึงเวลาเปิดไฟ ทางตายแน่นอน เอ้ยแย่เซซี่อะไรทำให้บ้านแบบมีดีอีกครั้งหนึ่งเนอะเอ้ย ทำไมของมันเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยเซซี่หน่อยนะ นี่นะเหยียบเท้า เท้า เฮ้ย ผมวิดีโอนี้ปูด เย่ ปูดปูดเฮ้ยเซซี่แกตกใช่ไหม แต่ผมก็แต่ เออตายแล้ว ฮะ ตัวอยู่นั่น แบบ โอ้ วิญญาณจากคาเมล่า โอ้สุดยอดเลยโปรโมชั่น แอปนี้ ปี2015เย่เย่โตขึ้นมาแล้วโต โฆษณา ยูทูบมาแล้วโฆษณา เฮ้ยจะไปไหน เฮ้ย อะไร เย้ สนับสนุนโดยเซซิและก็เบเบตอันมากมาย โปรดติดตามเซซิ และก็ปลาทอด1684โปรดติดตามการ์ตูนต่อไป